1,500 บาทครับเพื่อน 1,500 บาทครับ ใบละนะครับ 1,500 บาทนะครับ เป็นแบงค์นะครับ โทมัสโบราณนะครับ อาจจะมีสนิมไปบ้างตามกาลเวลานะครับ แต่สภาพนะครับ แทบไม่ผ่านใช้นะครับ แต่อาจจะแบบนะโดนความชื้นไปบ้างนะครับเพื่อนๆหายากมากๆเลยนะครับสำหรับแบงค์นี้นะครับ รีบเขียนราคากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ใบละนะครับ 1,500 นะครับ บาทนะครับ เพื่อนๆว่าถ้าจะสั่งทำอย่างไรใช่ไหมครับ ก็พิมพ์มาใต้คลิปเลยครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับ บอกว่านะครับแบงค์นะครับ100 ก็คือ B 100 นั่นเองร9นะครับรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็คือแบงค์ร้อยในรัชกาลที่ 9 แบบนี้เนาะก็คือพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเนาะ B 100 R9 นะครับ อย่าลืมใส่จำนวนที่อยากได้ด้วยนะครับเหมือนก็อยากได้ 1 ใบนะครับ ก็พิมพ์คำว่า B 100 R9 เท่ากับ 1 นะครับ นั่นก็จะเป็นการสั่งแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมทักแชทเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ หรือสุดท้ายถ้าทำไม่เป็นจริงๆก็ 093 นะครับ 601 นะครับ เท่านี้ละครับ ก็สามารถนะครับติดต่อกันได้แล้วครับ ใบละ 1,500 บาทครับ